ค่ะมาดูต่อกันตรงนี้นะคะว่าตะกี้ ได้พูดถึงเรื่องของจิตหนึ่งดวง มีอายุเท่ากับ3อนุขณะ นะ3อนุขณะที่ชื่อว่าอุปาทขณะ ฐีติขณะ ภังคขณะ อุปาทขณะก็คือขณะที่เกิดขึ้นนี่นะคะ เกิดขึ้นครั้งแรก ฐีติขณะก็คือขณะที่ตั้งอยู่ฐีติแปลว่าตั้งอยู่ ภังคขณะ ภังคะดับ นะภังคขณะขณะดับลงพอดับลงอย่างนี้หมดอายุของจิตหนึ่งดวงนะคะพอหมดตรงนี้แล้วนะหมดอายุของจิตหนึ่งดวงแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมา ต้องมีเหตุมีปัจจัยให้จิตส่งต่อกันนะคะด้วยอำนาจของอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยอะไรก็ว่าไปนะคะอำนาจปัจจัยตรงนั้นก็ทำให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงนั้นเนี่ยนะที่เกิดต่อจากปฏิสนธิใช่ไหมฮะ ชื่อว่าภวังค์ จิตที่ทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่ดับลง ตรงนี้นะคะดวงเดียวกันนะ จิตที่ทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่ดับลง ส่งต่อให้จิตอีกดวงหนึ่งทำหน้าที่รักษาภพ ตัวรักษาภพนี่คือภวังค์ นะคะพอสำเพานะ จิตดวงนี้ ว่าโดยตรงนี้นะคะสภาพธรรมตรงนี้ก็คือตะกี้พูดถึงมหาวิบากดวงที่หนึ่ง นะ ไอ้นั้น ปฏิสนธิก็ดี ภวังค์ก็ดี คือมหาวิบากดวงที่หนึ่งนะคะยกตัวอย่างดวงที่หนึ่งดวงเดียวนะคะ เกิดอยู่ในมนุษย์ภูมิอย่างนี้นะ คะดังนั้นขณะนี้บุคคลนี้ว่าโดยบุคคลเกิดมาแล้ว ว่าโดยบุคคล เกิดมาแล้วนะ หลังจากสัปดาห์ที่หนึ่ง กะละละสัปดาห์ที่สองอพุทธะสัปดาห์ที่สามเปสิสัปดาห์ที่สี่คณะสัปดาห์ที่ห้านะปัญจสาขา5สัปดาห์ สัปดาห์ที่5 5 7 35 35วัน หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆเป็น ประวัติการ ปฏิสนธิการท่านมุ่งหมายเอาแค่ อุปัฏฐขณะอย่างนี้นะคะ ว่าโดยอายุของจิตนะคะ ปฏิสนธิการ แค่ขณะแรก หลังจากขณะที่สองของจิตนี้เรียกว่า ประวัติการ การที่เป็นไป ประวัติการที่เป็นไป การที่เป็นไปนี้เวลาที่เป็นไปนี้ เป็นช่วงที่ ชีวิตดำเนินไปนะคะ ถ้าไม่ตายด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะ ชีวิตก็ยังดำเนินไป นะ หลังจากที่บอกว่าตั้งแต่ฐีติของจิตดวงนี้เป็นต้นมานะคะเรียกว่าประวัติการนะ ปฏิสนธิการนับเอาตรงนี้นะคะ ว่าโดยขณะนะคะ ขณะแรกนี้ที่เรียกว่าอุปทขณะนี้ขณะเกิด ขณะเกิดนี่ มีจิตหนึ่งดวงก็คือมหาวิบากดวงที่หนึ่ง ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีกรรมชรูป3อย่างเงี้ยนะ กายะภาวะวัตถุ นะคะ มีทั้งรูปทั้งนามนะ เกิดเป็นว่าโดยบุคคลเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในมนุษย์ภูมิแสดงว่าบุคคลนี้มีจิตดวงเดียวนะ เจตสิกประกอบเต็มที่33นะ ช่วงนี้เป็นปฏิสนธิ หลังจากนั้น ขีดที่2เป็นต้นมาทั้งหมดเลยนะคะ จิตที่เกิดต่อเนื่องมานะ เป็นประวัติการเข้าใจใช่ไหมคะแม้จะอยู่ในท้องอยู่ก็เรียกว่าประวัติการนะเพราะเกิดมาแล้วนี่ เข้าใจนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าช่วงสัปดาห์แรกเนาะ ที่เกิดมาเนี่ยนะสัปดาห์แรกนี่ว่ามาก็7 วัน 7 วันนี้จิตเกิดดับเกิดดับไม่รู้เท่าไหร่นะคะ วิถีจิตก็เกิดนะเด็กแรกเกิดนะวิถีจิตเกิดแล้วนะคะแต่ตรงนี้ไม่ได้เขียนวิถีจิตแรกเกิดให้ มีวิถีจิตที่เคลื่อนย้ายแล้วก็สืบต่อทันที เป็นวิถีจิตที่เคลื่อนย้าย ภพเก่า สืบต่อภพใหม่ ต่อจากนี้ไปก็เป็นวิถีจิตเด็กแรกเกิดมีชวนะเกิดอีก5ขณะเหมือนกัน แต่ไม่ได้เขียนให้นะคะ เห็นแล้วนะคะว่า ตรงนี้นะคะ จิตหนึ่งดวงมีอายุ3อนุขณะตรงนี้นะ อุปทาทิฏฐิพังคะนะแต่รูป รูปหนึ่งรูปเดี๋ยวจะไปโยงในวิถีจิตนะคะตรงนี้นะ รูปหนึ่งรูปมีอายุเท่ากับจิต17ดวงจิต อันนี้ก็ดูไปก่อนเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูนะคะ ทีนี้บุคคลนี้ตะกี้บอกว่า นี่ดวงที่หนึ่งเนาะบุคคลว่าโดยบุคคลนะ
อืม
บุคคลนี้คือมวิดวงที่หนึ่งนะ คิดดีใกล้จะตาย เนาะ คิดดีใกล้จะตายเห็นดีใกล้จะตายเนี่ยนะ มีอารมณ์มาปรากฏดีใกล้จะตาย ตายด้วยอำนาจของการเห็น เงี้ยเนาะ ตายด้วยอำนาจของการเห็นแล้วก็ตายปั๊บก็เกิดทันที ได้ดวงใดดวงหนึ่งตรงนี้มา สิ่งนี้นะคะ เรียกว่ากรรมอารมณ์ก็ได้
อ๋อ
อารมณ์ที่เคยทำเอาไว้ก็คือที่เราสร้างโบสถ์เอาไว้ตั้งนาน มันมาปรากฏให้ ในใจ
ก่อนตาย
ปลื้มใจ
ก่อนตาย
ก่อนตายแล้วมีอารมณ์ที่มาให้เห็น
กรรมนิมิต
เป็นกรรมนิมิต โบสถ์นั้นน่ะโผล่หน้ามาโอ้ยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้ยปลื้มใจจังเลยอย่างเงี้ยนะภาพปรากฏให้เห็น ผ้าไตรเอ่ยบาทเอ่ยอย่างเงี้ยนะปรากฏให้เห็น สถานที่ปฏิบัติธรรมปลื้มใจคนเดินปฏิบัติกันเต็มเลยอะไรเงี้ยนะ ปลื้มใจมาในรูปแบบของอารมณ์ แต่เป็นนิมิตเครื่องหมาย นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายของการกระทำที่ได้ทำเอาไว้ กรรมการกระทำ เครื่องหมายที่เคยทำเอาไว้ ในรูปแบบของอารมณ์ก็คือรูปารมณ์
รูปารมณ์
นะคะ ทีนี้พอสิ่งนี้มาปรากฏแล้วบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันต้องมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะเขาต้องมาเรื่อยๆเขาหลังจากนั้นคติแปลว่าที่ไป
อืม
คติเนี่ยนะจะไปละไปไหน มีเครื่องหมายว่าจะต้องไปแน่นอน เห็นคนเยอะแยะมากมายในหมู่บ้านนั้น นิมิตมาปรากฏให้เห็นนะ
อ๋อ
ไปทันทีเลยชึบเปลี่ยนภพภูมิไปเป็นคนอย่างเงี้ยนะ ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มา ได้จิตที่ประจำตัวประจำภพมา ดวงที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะนี่สมมุตินะ ไอ้นั้นสิ่งเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่เรียกว่ากรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ คตินิมิตอารมณ์เหล่านี้นะคะ มาปรากฏสลับกันนะคะเขาไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวนะ
สลับกันใช่ไหมครับ
มันต้องสลับตีในขณะที่มีอารมณ์ความคิดนึกทางใจ ตอนนั้นก็ต้องไม่เห็นสิใช่ไหม
อืม
เห็นก็ต้องขณะหนึ่ง คิดก็ต้องขณะหนึ่งใช่ไหมล่ะมันจะมาปรากฏพร้อมกันไม่ได้ แล้วก็พอเห็นสถานที่ที่จะไปละเขามาบอกละ ไปแน่ๆคราวนี้ไปแน่ๆจะไปไหนก็อยู่ที่นิมิตมาปรากฏด้วยอำนาจของอารมณ์ที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องคิดนึกทางใจ
นิมิตนี่คือเขาเห็นคนเดียวใช่ไหมครับ
เขาเห็นคนเดียวค่ะ เขาจะรู้ของเขาคนเดียว ไม่มีใครเห็นนะนอกจากเขาเอะอะโวยวายหรือว่าเขายิ้มเขาดีใจหน้าบานอย่างเงี้ยนะเราจะเห็น รูปร่างหน้าตาเขา
บางคนก็บ่นก็ได้
เห็นพฤติกรรมเห็นคำพูดเห็นพฤติกรรมและได้ยินคำพูดที่เขา เปล่งออกมา ใกล้จะตาย ถ้าบางคนนี่ไม่มีเสียงไม่มีอะไรอะไรอยู่ก็ ไปเนี่ยเขาก็มีนิมิตของเขาแหละเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเขาซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้นะคะ เนาะอันนี้มันต้องเจอกับตัวเอง <laughs> เจอกับตัวเอง <laughs> เอาทุกคนก็
ต้องเจอ
ต้องมีนิมิตนะถ้าเกิดอยู่ในกามภูมิแล้วมันมีนิมิต นะคะมาในรูปแบบนะอารมณ์6เหล่านี้นะ มาในรูปแบบของอารมณ์ที่เป็นกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์นะคะ เนาะ อ้าวตรงนี้ผ่านนะพอมาตรงนี้ดูมาหมายเหตุนิดนึง ที่ไม่พูดถึง รูปอรูปนี่หรือว่าตรงนี้นี่ยกตัวอย่างแค่เป็นมนุษย์ก็พอนะคะ อารมณ์ดีนะนอกนั้นอารมณ์ ไม่ดีหรือว่าอารมณ์ที่เป็นพรหมเนี่ยก็มีต่างหากแต่ตอนนี้จะชี้ให้เห็นแค่นั้นเลยว่า ภวังค์เกิดตอนไหน ตอนนี้นะคะภวังค์เกิดตรงนี้นะ
ครับ
ปฏิสนธิเกิดตรงนี้นะภวังค์เกิดตรงนี้ปฏิสนธิกับภวังค์ มีอารมณ์เดิมนะคะ
อืม
เข้าใจใช่ไหมนี่ยกตัวอย่างตะกี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มีอารมณ์เดิมที่เขาได้เสพก่อนตายเสพก่อนเคลื่อนย้ายภพ
อืม
นะคะ หลังจากนั้น ดูหมายเหตุว่าถ้าในอบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่มี สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นี่นะคะ สัตว์นรกสัตว์เปรต สัตว์อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน สี่ภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งนี่ไม่ได้ คนคนเดียวก็บุคคลคนนั้นก็ไปอยู่ในภูมินั้นภูมิเดียวนะ อยู่ในภูมินี้ภูมินี้แล้วแต่อำนาจของกรรมที่ตัวเองได้สั่งสมเอาไว้นะ ได้สั่งสมเอาไว้แล้วถ้าใกล้จะตายมีความคิดที่ไม่ดีเห็นไม่ดีได้กลิ่นไม่ดีนะ แล้วก็มีอารมณ์มาปรากฏด้วยความเป็นสิ่งเหล่านี้นะ แล้วก็เคลื่อนย้ายภพภูมิใหม่ก็เกิดมาภูมิใหม่ทันทีสืบต่อภพใหม่ก็มาเป็นสิ่งนั้นตามอำนาจที่ตัวเองเคยสั่งสมเอาไว้นะคะ อกุศลกรรมบท10นะ ถ้าใครทำกุศลกรรมบท10ก็มาสืบต่อดีขึ้นนะคะ ท่านบอกว่าในกามภูมิ11คืออบายภูมิ4มนุษย์1เทวดา6ภูมิ เรียกว่ากามภูมิ11นะคะ ในกามภูมิ11นี้มีทั้งกรรมอารมณ์ด้วย กรรมนิมิตอารมณ์ด้วยมีคตินิมิตนี้เป็นอารมณ์ด้วย แสดงว่า พวกที่เป็นสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนาะ ก่อนที่จะตายเนี่ยสมมติว่าเป็นมนุษย์ ใกล้จะตายมาแล้วก็มีอารมณ์เหล่านี้มาปรากฏเนี่ย อารมณ์เหล่านี้มาปรากฏ โดยความเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้3อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ เข้าใจนะคะแต่ถ้าในรูปภูมิ พรหมนะเป็นพรหม ในรูปภูมิ15นี่เว้นอสัญญสัตตภูมิ1อสัญญสัตตภูมินี่เขาจะทำกรรมอีกชนิดหนึ่งของเขาอะนะคะอันนั้นมันต้องพูดอีกทีหนึ่งแยกต่างหากตอนนี้กำลังพูดถึงว่า รูปภูมิ15นี่ปฐมฌานภูมิ3ทุติยฌานภูมิ3อะนะ ตติยฌานภูมิ3จตุตฌานภูมิ7นะคะ เขาจะมีบัญญัติกรรมฐาน บัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์ อันเนื่องด้วยกรรมฐาน26คือกสิณ10อสุภะ10โกฏฐสะ1อานาปานะ1สัตวบัญญัติ4อย่างใดอย่างหนึ่งใน26อย่างนี้ นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งใน26อย่างนี้ เป็นอารมณ์ทำให้สมาธิที่แนบแน่นเกิดขึ้นมาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ อัปปนาฌาน เกิดขึ้นมานะ เขาจะมีอารมณ์เป็นบัญญัติ นะ เพ่งดิน ดินนั้นก็สามารถกลายมาเป็นบัญญัติได้ อันนี้เดี๋ยวต้องไปขยายในเรื่องของอารัมมณสังคหะ นี่ให้เรารู้ว่า เล็กๆน้อยๆว่าส่วนที่ ภูมิที่เกิดใหม่เหมือนกันนะเกิดใหม่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง
อืม
เกิดใหม่เหมือนกัน ในรูปภูมิ15มีภวังค์เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ส่วนอรูปภูมิ4อากาสานัญจายตนะภูมิวิญญาณัญจายตนะภูมิอากินจัญญายตนะภูมิเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ4ภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งนี้ มีมหคตะหรือบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์ คือกสินุคาติมากาสะบัญญัติหนึ่งอารมณ์ละ สองอากาสานัญจายตนะฌานอีกหนึ่งอารมณ์ สามนัตถิภาวะบัญญัติอีกหนึ่งอารมณ์ สี่อากินจัญญายตนะฌาน อีกหนึ่งอารมณ์ เพราะฉะนั้น ว่าโดยบุคคลนะ ถ้าคนนั้นไปเกิดในอากาสานัญจายตนะภูมิ นะ คนที่ไปเกิดในอรูปภูมิภูมิที่หนึ่งนะ อากาสานัญจายตนะภูมิ เขาจะมีอารมณ์เป็นกสินุคาติมากาสะบัญญัติ ในภูมินั้นนะ บุคคลนั้นนะ ได้ ดวงที่หนึ่งอรูปวิบากดวงที่หนึ่ง เป็นจิตประจำตัวประจำภพของเขานะฮะ นี่นะ เนี่ยนะ นี่ยกตัวอย่างนะฮะ